ดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ บรรยากาศ หลังฝนตกครับ บรรยากาศหลังฝนตก หนักเอาการอยู่นะครับ โชคดีที่ ไม่มีลมนะครับ นู่นครับ ตั้งเข้ามาอีกแล้วครับ ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตั้งเข้ามาอีกแล้ว มืดมาแล้วนะครับ ตกทุกวันหญ้าก็งามทุกวันครับ งามเร็วนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่นะครับ งามเอางามเอา ผลไม้พืชผักที่เรา ปลูก ใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดี ไม่เคยโต มาดู หลังฝนตกเรามาสำรวจทุเรียนครับ น่าจะนิ่งแล้วนะครับ ชุดสอง ชุดหนึ่งแล้วนิ่งแล้วนะครับชุดสองนี่ยังน่ากลัวอยู่ อันนี้อันนี้ชุดแรกครับชุดแรก กิ่งนี้ชุดแรกมีสามลูกนะครับ ชุดสองมีหนึ่งลูก โล่งครับไม่มีร่วงครับ ไม่มีลมครับลมก็ไม่ไม่ถึงขนาดแรงครับแต่ก็มีเป็นช่วงๆครับ ลมไม่กันโชกใช้ได้ครับ ยิ่งมีน้อยอยู่ครับ ของน้องสาวร่วงไปสองลูกครับ น้องสาวเขารุ่นรุ่น นับ นับหนึ่งนะครับนับหนึ่งวันที่หนึ่งมีนา ก็จะเป็นช้าช้ากว่า ช้ากว่ารุ่นสองผมนะครับ ปีนี้ทุเรียนที่สวน บ้านเนินนะครับมีทั้งหมดสามรุ่น มีรุ่นรุ่นแรกก็คือรุ่น สิบสามมกรานะครับ รุ่นที่สองก็สิบสามกุมภา รุ่นที่สองนะครับรุ่นที่สามก็ หนึ่งมีนานะครับ ห่างกัน พอสมควรนะครับดูบรรยากาศหญ้ารกมากครับ บรรยากาศ ฝนตกมาเฉอะแฉะ กลางวันนี้แดดร้อนมากๆครับร้อนจัดๆสรุป น้องสองผมไม่ติดลูกเลยแม้แต่ต้นลูกเดียวนะครับ ร่วงหมดก็เลยทำการตัดแต่งกิ่งซะเลยนะครับ เอากิ่งล่างๆออก นะครับ ก็เลยดูโล่งขึ้นนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดโคนนะครับ เมื่อวานนี้ตัดเลยเรื่อยทิ้งเลยนะครับ ใบก็จะเหี่ยวเร็วครับเนื่องจากอากาศมันร้อนมากนะครับร้อนมากๆทุเรียนก็สวยงามครับ ให้ไม่ใช่เงาะเงาะสวยงาม เงาะโรงเรียนอร่อยครับ เงาะปลอดสารอร่อยครับหวานกรอบนะครับ หวานกรอบ ทุกอย่างปลอดสารมันก็จะ อร่อย นะครับ เดี๋ยวนี้สารเคมีก็เยอะนะครับ เราทำกินเองนะครับ เหลือก็ขาย คนซื้อก็ได้กินทุเรียนมีคุณภาพเงาะมีคุณภาพ คือปลอดสารพูดง่ายๆครับ เราถึงผลผลิตผลผลิตคือ ไม่แน่นอนนะครับ ผลผลิตไม่แน่นอน อันนี้ซุปเปอร์สตาร์ครับ เหลือลูกเดียวครับ พันขั้วไว้นะครับไม่รู้ว่าจะมีปัญหาไหม <laughs> แต่ยอดอ่อนเยอะนะครับ หน้าแล้งนี่ก็โอ้โห เห็นลาชมพูครับ เยอะมากครับหน้าแล้ง ขนาดบูซันคิงที่ว่าแข็งแรงแข็งแรงแล้วเนี่ยมาอีกแล้วครับลาชมพูเล่นงาน ยอดด้วนยอดกดนะครับ ดีครับน่าจะนิ่งแล้วครับสำหรับชุดชุดแรกชุดสองก็ มันมี ไว้ใจไม่ได้อยู่สองสามลูกครับ พอดู วิวัฒนาการเขาเติบโตช้า ลูกไม่ค่อยขยายมีโอกาสร่วงสูง นะ เหลือสักสิบลูกครับ สำหรับชุดสอง ดูลูก มองไปข้างบนนี่ลูกเกือบเท่ากันแล้วครับ รุ่นหนึ่งรุ่นสองลูกลูกเกือบเท่ากันแล้วครับ โอเคครับผมวันนี้คลิปนี้พอจบแค่นี้แล้วครับ บรรยากาศหลังฝนตก ตั้งเค้ามาอีกแล้ว คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ